สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทางช่องทางยูทูบของบ่าวเป็นหนึ่ง จตุรงค์ Channel ครับผม มื้อนี้บ่มีหยังครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดอาหารพื้นบ้าน ก้อยบักโมพี่น้อง ก้อยบักโม ก้อยบักแตงโมครับผม ก้อยบักแตงโมมีจะได้แน่ซั่นครับ บักแตงโมมาเกียงหนึ่งพี่น้อง ขูดขูดขูด เอาเนื้อใส่ลงไป ครับผม บ่มีหยังหลาย ต่อจากนั้นครับพี่น้อง พริกป่น พริกป่น ครับ พริกป่น ใส่ลงไป ครับ มักเผ็ดใส่เผ็ด มักบ่เผ็ดใส่บ่เผ็ดครับผม หลังจากนั้นปลาแดก ปลาแดกนัว ปลาแดกนัวพี่น้อง โคเล่ โคเล่ ปลาแดกนัวใส่ลงไปครับ ครับ มักเค็มใส่เค็ม มักน้อยใส่น้อย น้ำปลาครับ ต่อจากนั้นน้ำปลาพี่น้อง หยอดลงไป ครับผม หลังจากนั้นก็ใส่ผงชูรสพี่น้อง ครับ ใส่ลงไป ใส่หน่อยใส่หน่อย ใส่หลายใส่หลาย ใส่หลายๆ หัวล้านพี่น้อง ผมโลน ผงนัว กับสูตรก้อยบักแตงโมพี่น้อง พี่น้องจากหวาน แต่ว่าเนื้อมันก็หวานอยู่แล้วเนาะ เนื้อแตงโม ครับ ใส่แหน่จังหน่อยนะครับ ใส่ลงไปครับ หลังจากนั้น อ้าว ครับพี่น้อง ครับ ใส่ลงไปแล้ว หลังจากนั้นก็หัวหอม หอมแดงพี่น้อง หอมแดง ซอยลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ในช่วงยุคโควิดพี่น้อง กินง่ายๆ เพิ่นนะครับ ช่วงยุคโควิดกินง่ายๆ ครับ หลังจากก็คน โคเล่ โคเล่พี่น้อง โคเล่ โคเล่ลงไป ครับ โคเล่ลงไป โคเล่ลงไป ฝากติดตามเด้อพี่น้อง ทางช่องทางยูทูบ บ่าวเป็นหนึ่ง จตุรงค์ Channel บ่มีหยังครับผม เฮ็ดแต่แนวกินสู่เบิ่งสู่กิน ครับ หลังจากชิมเบิ่ง พี่น้อง จวด ครับผม สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ